วัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับวรดาผ้าคามนะคะ วันนี้วรดาผ้าคามจะรีวิวอยู่ที่ตลาดนะคะ ในร้านในตลาดนะคะ ก่อนอื่นวรดาก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนที่ให้ความสนับสนุน อุดหนุนวรดาซื้อของเรื่อยมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวรดาผ้าคามด้วยนะคะ วรดาผ้าคามก็จะมีคลิปดีๆ สินค้าสวยๆถูกๆ มาขายให้เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะที่เมตตาวรดา ในคลิปนี้วรดาก็จะมีผ้าผ้าชิ้นของดักแด้นะคะ ดักแด้นะคะ ถูกๆสวยๆนะคะ จะมาเทราคาเลยนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ตลาดก็ขายไม่ดีเท่าไหร่ ลูกค้าก็ไม่มี ก็มีแต่ ทาง เอฟ ซี นะคะ อันนี้นะคะเป็นดักแด้นะคะ ผ้านิ่มนะคะ ผ้านิ่มสวยใหญ่นะคะ ดักแด้ปกติตัวนี้ราคาขายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ช่วงนี้ขายโปรโมชั่นช่วงโควิดนะคะ ไม่ได้ขายแพงนะคะ ขายผืนละแปดร้อยบาทนะคะ ค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยงามผ้านิ่มๆเลยนะคะ ผ้านิ่ม number หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นดักแด้นะคะ ดักแด้ number หนึ่งนะคะ สีสวยนะคะ สีสวยงามมากเลยนะจ๊ะ สีบานเย็นนะคะ บานเย็นอมม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ดักแด้บานเย็นอมม่วงนะคะ number หนึ่งนะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นจากราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่ขายขายแปดร้อยบาทนะจ๊ะ พร้อมค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะจ๊ะ สวยงามนะคะ ทุกผืนนะคะ รับประกันเลยค่ะ สินค้าพรีเมียมไม่ใช่สินค้าไอตกค้างนะคะ ดักแด้นะคะ อันนี้ผืนที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นดักแด้เหมือนกันนะคะ เป็นสีทองค่ะ ทองงามอลามเลยนะคะ ดูนะคะ สีทองสวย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 นะคะ สีทองงามนะคะ สีทองข้างเชิงก็สวยนะคะ แปดร้อยเหมือนกันนะจ๊ะ แปดร้อยเหมือนกันค่ะ number สองนะคะ เอาไม้ดันเชือกเข้าไป number สองนะคะ number สองแปดร้อยบาทนะคะ สวยงามมากจ้า สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากค่ะ แปดร้อยเหมือนกันนะคะ สีงามทุกอย่างนะคะ สีสวยงามนะคะ number สองจ้า number สองนะคะ ดันเข้าไปสุดเลย อ่าส่องสว่าง อันนี้ number สามจ้า number สามนะคะ number สามเห็นไหมคะสีสวยงามนะคะ เป็นลายในตัวเงาเงางามมากนะจ๊ะเงางามสวย number สามนะจ๊ะ number สามเป็นผ้าดักแด้เหมือนกันนะคะ number สามนะจ๊ะสวยงามนะคะสีสวยลายงามนะจ๊ะ number สามจ้า number สามแปดร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นมีเบอร์โทรด้านบนนะคะ สนใจแคปหน้าจอโทรหาวรดาผ้าคามได้นะจ๊ะ number สามนะคะ number สี่นะคะ number สี่เป็นสีทองนะคะ สีทองเป็นหมี่ขั้นนะคะหมี่หลองนะคะ เรียกว่าหมี่หลองนะคะนิ่ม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 นะคะเนี่ยนิ่มนิ่มสวยงามมากนะคะ เล่นเสียงดังเข้าไปทำไม นี่นะคะ สวยงามมากจ้า เมื่อกี้ number สามแล้ว number สี่ number สอง number สอง number สาม number สี่ number สี่นะคะ number สี่นะคะ number สี่จ้าเป็นหมี่รองนะคะ สวยค่ะสีทองเป็นหมี่ขั้นนะคะหาที่ไหนไม่ได้ในราคานี้แล้วค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะเป็นดักแด้นิ่มๆเลยค่ะ number สี่ผ่านไปนะคะ number สี่นะจ๊ะแคปหน้าจอได้สวยงามนะคะ สวยสวยงามจริงๆนะคะ นี่ค่ะสวยงามสำหรับแม่ๆทุกคนนะคะอ่ะ ใส่ผ้าคามเป็นเสน่ห์ของไทยนะคะอุดหนุนไทยนะคะ สวยงามนะจ๊ะแม่ number สี่นะคะ number สี่ค่ะ number สี่นะคะ นี่ number ห้าค่ะ number ห้าเป็นสีบานเย็นนะคะ สวยงามนะคะสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นค่ะดูลายใกล้ๆนะคะ สวยงามนะคะลายลึกลายสวยจริงๆนะคะ number ห้าค่ะ number ห้า number ห้านะจ๊ะ number ห้านี่ค่ะ number ห้านะคะแคปหน้าจอได้ราคาเหมือนกันนะคะแปดร้อยนะคะแปดร้อยค่าส่งห้าสิบบาทต่อครั้งนะคะไม่ใช่ต่อผืนนะคะต่อครั้งนะคะเกินนั้นวรดาจ่ายให้ค่ะสวยดูลายดีๆนะคะลายสวยสวย สวยงามมากนะคะลายสวยสวยลึกค่ะลายนี้สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ number ห้าจ้า สวยงาม นี่ number หกค่ะ สีทอง สีทองนี่สวยสวยมากนะคะ แต่เราดูไกลๆเหมือนเหมือนว่าจะจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้ากล้อง แต่จริงๆสีนี้สวย ลายงามมากค่ะ ดูดีๆนะคะ ลายลึกมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ลายงาม นี่ค่ะ สีทองเห็นไหมคะ ลาย ดูลายดีๆนะคะ ลายสวยสวยๆค่ะ ดูหน้ากล้องดีๆนะคะ สวยงาม สีทองนี่สวยสวยจริงๆนะคะ ดูลายนะคะ ลึกลึกลึกนะคะ ราคาเดียวกันกับแปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ แปดร้อยบาทนะจ๊ะ ลายเดียวกันเลยนะคะ สวยค่ะ สวยสวยจริงๆ คุ้มค่าค่ะ ใช้ของไทยอุดหนุนคนไทย นะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ แคปหน้าจอได้นะคะ แปดร้อยบาทนะคะ โอเค สวยงาม สวยงามทุกอันทุกอย่าง สวยงามเกินคุ้มเกินราคานะคะ เห็นแล้วน้ำตาไหลสงสารกลุ่มโอท็อปสงสารชาวบ้านที่ทำนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกเศรษฐกิจไม่ดี ขอแต่ได้เงินไปซื้อข้าวซื้อปลาเลี้ยงครอบครัว วรดาก็เหมือนกันนะคะ วันๆก็อาศัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละค่ะที่ซื้อให้วรดาก็ไม่มีอะไรตอบแทนวรดาก็จะส่งของแถมให้เรื่อยๆนะคะ บางทีวรดาเย็บ เย็บเอ่อ กระเป๋าน้อยงามๆวรดาก็แถมไปนะคะ ถ้าเย็บไม่ทันก็ขออภัย บางทีวรดาก็มีอย่างอื่นแถมให้ด้วยนะคะ อย่างแมทอย่างอะไรหรือพวงกุญแจก็มีเรื่อยๆนะคะ สีเหลืองทองนี่สวยงามมากนะคะ สวยค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้ทั้งหมดเลยนะคะ ดักแด้ทั้งหมดเลย ดักแด้ทั้งหมดสนใจก็โทรหาวรดาได้นะคะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดสองห้าแปดสามเจ็ด เบอร์โทรมีด้านบน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกคนสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ